สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับทูตสวรรค์แห่งนักรบที่มีนามว่ามิคาเอล มิคาเอลหรือ Michael เป็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งตามความเชื่อในศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม เชื่อกันว่าท่านเป็นผู้บัญชาการกองทัพของผู้สร้าง ในหนังสือแดเนียล จดหมายของนักบุญยูดาห์ และในหนังสือวิวรณ์กล่าวว่า ท่านเป็นผู้นำกองทัพผู้สร้างต่อสู้กับกองทัพของซาตาน ตอนที่ซาตานก่อกบฏในสงครามบนสวรรค์ มิคาเอลและเหล่าทูตสวรรค์ฝ่ายผู้สร้าง มีกำลังเหนือกว่า และสามารถเอาชนะซาตานได้ สงครามเกิดขึ้นในสวรรค์ มิคาเอลกับเหล่าทูตสวรรค์ของเขาต่อสู้กับมังกร พร้อมกับบริวารของพวกมัน ฝ่ายมังกรพ่ายแพ้ และไม่มีที่พำนักในสวรรค์อีกต่อไป ผู้สร้างจึงแต่งตั้งมิคาเอลเป็นอัศวินแห่งกองทัพสวรรค์ หลังจากสงครามบนสวรรค์สิ้นสุดลง ซาตานถูกขับไล่ลงไปยังแผ่นดินโลก พร้อมกับเหล่าเทวดาตกสวรรค์ ซึ่งก็คือที่แผ่นดินโลกนั่นเอง ซาตานก็ยังพยายามชักจูงเหล่ามนุษย์ให้หลงผิด แม้กระทั่งจนถึงปัจจุบัน หากดูตามลำดับชั้น มิคาเอลมี2 ปี ซึ่งไม่ใช่ชั้นของเซราฟีม แต่เป็นผู้นำกองทัพสวรรค์ในยุคนั้น นั่นด้วยเหตุที่ว่า ระดับชั้นเซราฟีม เครูบีม แยกมีการก่อกบฏต่อผู้สร้าง ด้วยการชักนำของดาวิด หรือความมืดนิรันดร์ ทูตสวรรค์มิคาเอลจึงปกป้องสวรรค์สุดกำลัง จนกระทั่งสงครามจบลง จึงได้รับการสถาปนาขึ้น ในภาษาฮิบรู คำว่ามิคาเอลแปลว่า ผู้เหมือนผู้สร้าง ซึ่งมาจากสำนวนคำถามในคัมภีร์ทัลมุดที่ว่า ผู้ใดจะเหมือนผู้สร้าง เพื่อที่จะบอกว่า ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนผู้สร้าง มิคาเอลจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของความถ่อมตนต่อผู้สร้าง ผู้ที่มีอนุธาตุของมิคาเอล จะมีความรู้สึกไม่มั่นใจ และด้อยค่าตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ในขณะที่อีกด้านจะตรงไปตรงมา และกล้าคิดและตัดสิน สิ่งใดดีสิ่งใดชั่ว และจะขวางความชั่วจนบางครั้งอาจมีความรุนแรง สิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับอนุธาตุมิคาเอล คือการยกระดับจิตวิญญาณ และการเข้าสู่กระบวนการรักตนเอง จึงจะประสบผลสำเร็จ ในการพัฒนาของจิตวิญญาณ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ